อุ้ม ลักขณาทนไม่ไหว คอมเมนต์ฉะเดือดกลางไอจีดีเจเพชรจ้า หลังประกาศเลิกน้องสาว แต่กลับถูกโยงไม่ชอบน้องเขย เรียกได้ว่าทำเอาช็อกสะเทือนวงการ เมื่อสาวนิวเคลียร์หรรษาประกาศเลิกสามีดีเจเพชรจ้า เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น โดยเธอนั้นขอเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรัก อีกทั้งยืนยันไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน และไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแน่นอน ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม ที่ต่างพากันเสียดายความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้ ในขณะที่เวลาต่อมาทางด้านดีเจเพชรจ้า ก็ได้เผยสาเหตุเลิกครั้งแรก หลังปิดฉากรัก สิบเอ็ด ปีนิวเคลียร์หรรษา ซึ่งดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรม ครั้งแรกหลังสังคมวิพากษ์วิจารณ์ กรณีเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนกัน โดยเพชรจ้าได้กล่าวว่า ไม่ได้ไปมีคนอื่น ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เพียงแค่ทัศนคติมันไม่ตรงกัน ไม่มีใครอยากเลิกกันหรอก แต่เราพยายามกันแล้วมากๆ ซึ่งดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจโพสต์ร่ายยาวว่า เฮลโหล เฮียขอมาพูดบ้างนะ หลังน้องนิวแจ้ง เอฟ ซี ไปแล้วว่าเราเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนกัน ก็มีชาวบ้านอยากรู้สาเหตุ วิเคราะห์กันสนุกเลย เฮียเลยอยากพูดบ้าง ว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ มันเป็นประสบการณ์ที่คนผ่านอะไรมาอย่างเฮียก็ไม่เคยเจอ แต่มันเป็นเรื่องใหม่ จริงๆเราสองคนไม่มีใครไปมีคนอื่น ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ทัศนคติมันไม่ตรงกัน เลยมีงอนกันบ่อย แล้วคบมาได้ไงตั้งนานมีคนถาม อันนี้คือที่ผ่านมาก็ปรับจูนกันตลอด นิวเป็นเด็กดี เป็นแม่ที่ดีมาตลอด พี่ก็เช่นกัน รักกันไหม รักสิ แล้วเลิกทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครอยากเลิกกันหรอก แต่พวกเฮียเราพยายามกันแล้วมากๆ ยกตัวอย่างเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนเปิดไม่มีใครคิดหรอกว่าร้านจะเจ๊ง ถ้าเจ๊งคงไม่เปิด ไม่มีคนเข้าขายไม่ได้ เราก็สู้ไม่ปิดกิจการ เพื่อให้ไปต่อ ถามว่าจะรอมันเจ๊งกี่ปีถึงปิดกิจการ หลักการก็มีแค่นี้ ส่วนไทก้ามันคือลูกเฮีย ดี เอ็น เอ เฮีย ลูกนิวยังไงเขาก็อยู่กับพ่อแม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนเดิม แค่พ่อแม่ขยับมาคุยแบบเพื่อนสนิท เพื่อเว้นระยะห่างให้อยู่ด้วยกันได้ราบรื่นขึ้น ตอนนี้เอางี้ก่อน อนาคตจะเป็นไงไม่มีใครรู้ จ้ะ คนคบหารู้จักมา สิบเอ็ด ปี มันก็สนิทกันเหมือนญาติไปแล้ว จะให้ทะเลาะกันโวยวายเป็นเด็กๆ คงไม่มีแบบนั้น หาตรงกลางสำหรับบ้านเราสบายใจ มันได้ออกมาแบบนี้อะเนอะ รัก เอฟ ซี ทุกคนที่ห่วง เราจะผ่านมันไปด้วยกัน นี่ไม่รักไม่มาสาธยายให้ฟังนะ ปลอ นิวเป็นเด็กดีเสมอ ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วนะ ส่วนเฮียก็น่ารักเสมอ หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นดราม่าเดือดเมื่อพี่สาวอย่างอุ้มลักขณาทนไม่ไหว คอมเมนต์ฉะเดือดกลางไอจีดีเจเพชรจ้า หลังประกาศเลิกน้องสาว โดนลือแรงไม่ชอบน้องเขย ซึ่งงานนี้อุ้มลักขณาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านอินสตาแกรมดีเจเพชรจ้า ที่ออกมาอธิบายสาเหตุการเลิกรา ซึ่งอุ้มลักขณานั้นก็ได้คอมเมนต์กลางไอจีดีเจเพชรจ้าว่า รักเฮียเสมอ ครอบครัวของเรารักกัน เฮียเป็นพ่อที่ดีของก้าที่สุด ตบปากนะใครมาหาว่าฉันไม่ชอบน้องเขยมั่วซั่ว